สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อเรื่องพลังแห่งความเชื่อมั่นนะครับ โอเค ผมบอกเลยว่าพลังแห่งความเชื่อมั่นเนี่ย ทำให้คุณประสบความสำเร็จมาเยอะมากแล้วนะครับทำให้คนหลายๆคนบนโลกใบนี้ประสบความสำเร็จมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม นะครับ คือคุณเคยเห็นคุณรู้จักคนนี้ไหมฮะชื่อนักมวยที่ชื่อว่ามูฮัมหมัดอาลี ถ้าคุณไม่รู้จักก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับมูฮัมหมัดอาลีเป็นนักมวยสากล อันดับแบบว่าชื่อเสียงเขาน่าจะดังเป็นอันดับต้นๆของโลกอะ่ะ แล้วก็มีรูปปั้นของเขาได้รับรางวัลอะไรมากมายคือเขาเป็นหนึ่งในนักกีฬามวยสากลรุ่นเฮฟวีเวทที่ต่อยได้พลิ้วที่สุดในโลกนี้ในโลกที่เคยมีมาคนหนึ่งเป็นนักมวยรุ่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วเขาต่อยได้พลิ้วที่สุดสนุกมากในช่วงที่เขายังลงแข่งขันอยู่ คือมูฮัมหมัดอาลีอ่ะคุณรู้ไหมครับเขา เกลียดทุกวินาทีสำหรับการฝึกซ้อมในชีวิตเขา เนี่ยครับเขาเกลียด ทุกวินาทีในการฝึกซ้อมในชีวิตเขาเขาพูดประจำว่าเขาเกลียดมันมาก แต่เขาบอกว่าจงเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้และใช้ชีวิตในฐานะแชมเปี้ยนซึ่งหมายความว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขาการที่เขาฝึกซ้อมในระดับเนี้ย จนมันทำให้เขารู้สึกเกลียดการฝึกซ้อมไปอ่ะแต่เขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถเป็นแชมป์โลกได้และถือครองแชมป์ได้นานด้วย นั่นแหละครับคือเขากล้าบอกกับตัวเองเขาเป็นการ self-talk กับตัวเองข้างในนะครับการเชื่อมั่นในตัวเองคุณจะต้องอะไรก็ตามในตอนนี้นะที่คุณกำลังแบบมีความฝันและอยากจะลงมือทำมันให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามนะครับ คุณต้องเห็นภาพวันที่คุณสำเร็จในด้านนั้นๆ ถ้าคุณไม่เห็นนะผมแนะนำว่าคุณถ้าคุณไม่เห็นคือมันภาพนี้มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าอย่างตัวผมเนี่ยผมทำ Relax in Heart เนี่ยผมก็เห็นภาพตัวผมในอนาคตไปแล้วนะครับ มี เดี๋ยวนะคนทำดิสนีย์แลนด์สร้างดิสนีย์แลนด์ขึ้นมาผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับเขาอ๋อใช่ใช่วอลต์ดิสนีย์ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเขาจะสร้างสวนสนุก ดิสนีย์แลนด์ขึ้นมาทีเนี้ยแต่เขาเสียชีวิตไปก่อนที่เขาจะ สร้างมันขึ้นมาได้และทีเนี้ยมีคนไปสัมภาษณ์ลูกสาวของเขาที่กลายมาเป็นเจ้าของแทนหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปนะครับแล้ว เขาก็ได้ถามลูกสาวว่ามันคงเป็นเรื่องที่แย่น่าดูเลยนะพ่อคุณเสียไปก่อนที่ดิสนีย์แลนด์จะสร้างเสร็จลูกสาวเขาพูดกลับมาทันทีว่าคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง พ่อของฉันเห็นดิสนีย์แลนด์ก่อนพวกเราทุกคนเพราะไม่งั้นมันจะไม่มีวันสำเร็จ เนี่ยครับความเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเกิดขึ้นภาพในอนาคตที่มันจะต้องเกิดขึ้น มันมีพลังครับในการสร้างอนาคตของคุณขึ้นมาไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ตอนที่อาร์โนสแวกเกอร์ครับที่เป็นนักเพาะกายในระดับโลกที่มาแสดงเป็นคนเหล็ก Terminator ให้เราดูกันทุกวันเนี้ย อาร์โนสแวกเกอร์ตอนขึ้นแข่งขัน ผมจำชื่อรายการไม่ได้อะแข่งขันเพาะกายเนี่ยแหละระดับโลกเลยนะครับเขาแข่งปีแรกแล้วเขาก็ได้รับรางวัลแล้วเขาก็ถามอาโนว่ารู้สึกยังไงที่คุณได้แชมป์อันเนี้ย เป็นคนแรกของโลกแล้วเขาก็บอกว่าเขาขึ้นเวทีนี้มาเป็นพันๆครั้งแล้ว ทุกคนหัวเราะหมดครับจะบ้าเหรอนี่มันเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะที่เปิดรายการนี้ขึ้นมาเขาบอกว่า imagination มันอยู่ในจินตนาการของเขามันเป็นความเชื่อมั่นที่เขาเชื่อมั่นว่าตัวเขาจะมายืนในจุดที่ประสบความสำเร็จในตรงนี้ครับ คุณพอจะนึกภาพออกใช่ไหม มันเป็นการที่คุณจะมองเห็นภาพตัวเองในอนาคตว่าคุณจะประสบความสำเร็จยังไง ผมบอกไว้ก่อนเลยนะความฝันของพวกคุณทุกคนนะพวกคุณต้องมองเข้าไปลึกๆไปให้เห็นอนาคตของคุณ นะครับมองไปให้เห็นภาพในอนาคตของคุณแล้วคุณต้องเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้นสมมติคุณขายของอยู่คุณมองเห็นภาพตัวเองแล้วเนี่ยวันเนี้ยพอยอดขายฉันมาจาก10,000มาถึงหลักแสนได้แล้วฉันจะขยายสาขาฉันจะขยายแฟรนไชส์ฉันจะเป็นเจ้าของนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามที่เป็นความฝันของคุณอ่ะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับ อย่างผม Relax in Heart ความฝันของผมก็คือ ตอนนี้ฝันไว้ที่ 100,000 Subscribe นะครับอันนี้มันอาจจะสูงกว่านี้นะแต่ตอนนี้ผมฝันไว้ผมเห็นภาพตัวเองในอนาคตก็คือ 100,000 Subscribe ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมยังขยันแล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมออย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันจะต้องไปถึงจุดนั้นเพราะผมเชื่อมั่นพลังของความเชื่อมั่นอ่ะมันส่งพลังให้คุณทำลงมือทำให้มันดีที่สุดในวันนี้แล้วมันจะสร้างภาพของคุณในอนาคตขึ้นมาแบบผู้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วผมยกตัวอย่างให้คุณดูก่อนหน้านี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาร์โนลด์ สเวเกอร์วอลต์ดิสนีย์หรือว่ามูฮัมหมัดอาลี เขา ทุกคนเชื่อมั่นว่าเขาจะไปยืนในจุดที่พวกเขาคิด เนี่ยครับมันมีพลังที่มหาศาลมากแล้วตอนนี้ผมก็ใช้พลังนี้อยู่เช่นเดียวกันแล้วผมก็เห็นการเติบโตของช่องผมว่า ก็ขอบคุณทุกคนนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม Subscribe เพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะไวมากเลยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังและเข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย นะครับผม ใครก็ตามที่มีความฝันลงมือทำจงใช้พลังแห่งความเชื่อมั่นนะครับในเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ พลังแห่งความเชื่อมั่นมันจะทำให้คุณสร้างภาพในอนาคตนั้นขึ้นมาได้และคุณต้องเชื่อว่ามันจะต้องเกิดขึ้นได้จริงๆ หากคุณเชื่อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นตรงหน้าคุณ แต่ถ้าคุณหยุดเชื่อเมื่อไหร่เรื่องพวกทั้งหมดที่คุณคิดมามันจะไม่เกิดขึ้นครับ นะพลังของความเชื่อมั่นสำคัญมากๆเลยยังไงก็ลองกลับไปใช้ลองกลับไปฝึกไปลองใช้กันดูนะครับลองเชื่อมั่นในความฝันของคุณว่าคุณทำมันได้จริงๆนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะ Relax in Heart สวัสดีครับผม